คำถามแรกจากคุณย่าหวานนะคะ สามารถเสริมหน้าอกพร้อมกับแปลงเพศได้ไหมแล้วใช้ชีวิตนั้นลำบากไหมคะ
แปลงเพศปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคนิคหลายๆอย่างเราใช้เวลาเยอะจะประมาณสัก หกเจ็ด ชั่วโมง ปกติเราพยายามจะไม่เอาอะไรที่อย่างเช่นเคสดึงหน้าหรืออะไรเงี้ยทำพร้อมกันไม่ได้แต่ว่าสำหรับเคสหน้าอกเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานปกติทำพร้อมกันได้นะเสริมหน้าอกปกติเราไม่ได้เจ็บมากอยู่แล้วสำหรับเทคนิคที่เราใช้แปลงเพศด้านล่างก็จะเจ็บตามกระบวนการของเทคนิคของมันการใช้ชีวิตก็ไม่ได้ยากมากเพราะยังต้องพักฟื้นยาวนาน
คำถามที่สองนะคะ หลังจากศัลยกรรมแปลงเพศมีอาการเจ็บเวลาปัสสาวะกี่วันนานแค่ไหนคะ
อย่างน้อยๆผมว่าห้าวันคือความรู้สึกแรกเลยนะที่คนไข้จะปวดรู้สึกปวดท้องฉี่มากแต่ถามว่ามันฉี่ไหมไม่มีฉี่เพราะว่าเรามีสายสวนใส่อยู่แล้วสายสวนมันถูกล็อกด้วยบอลลูนมันจะ feeling ประมาณอย่างเงี้ยฮะวันสองวันก็จะคุ้นเคยกับมันอันนี้เป็นความรู้สึกที่ว่าปกติละ
เมื่อแปลงเพศไปแล้วเวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ จะถึงจุดสุดยอดได้ซ้ำๆหรือว่าได้แค่ครั้งเดียวคะ
ผู้ชายปกติแล้วมันจะถ้าตาม curve ตามกราฟเนี่ยปกติจะขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงแล้วก็หายไปเลยต้องหยุดพักในผู้หญิงปกติจะ orgasm ได้ต่อเนื่องกันยาวๆหลายๆรอบแต่ถามว่าคนไข้ที่แปลงเพศไปไปอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่จะเหมือนผู้ชายก็คือเสร็จแล้วครั้งหนึ่งก็จะไม่ค่อยอยากจะต่อหรือว่าอยากจะต่อก็ไม่ได้มากแต่ว่าไม่แน่ในคนไข้ที่แปลงเพศมาเราก็เคยเจอบางคนที่สามารถจะ orgasm ต่อเนื่องได้